คนเรานี่ตามจริงแล้วเลือกเกิดได้นะ เราจะไปเกิดอยู่ที่ไหนๆก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราสร้างเหตุสร้างปัจจัยเอาเองนะ ก็อยากไปเกิดเป็นเทวดาในหมู่คนธรรพ์ก็ต้องฟังพระสูตรนี้นะ เหตุให้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์นัยยะที่หนึ่ง ภิกษุ <coughs> บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ เขาได้ฟังมาว่า พวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ครั้นตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ภิกษุ ข้อนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของพวกเทวดาซึ่งนับเนื่องในหมู่คนธรรพ์ ในสูตรถัดไปได้ตรัสถึงการสร้างเหตุอย่างเดียว แต่ว่าลงรายละเอียดไปในแต่ละประเภทของเทวดาเหล่านี้